ครับสวัสดีครับ ก็อยู่กับรายการ MIB and FS วันนี้เราจะมาเล่นเกม Dude Theft Wars นะครับ วันนี้เราจะไปทำ challenge ไปปล้นรถชาวบ้านกันนะครับ ซึ่งผมจะปล้นได้กี่คัน โอ้โห เปิดมาก็เจอเลโบกินี่เลยครับ อ่ะ อันดับแรกนะ ผมขโมยเลโบกินี่เลย ผมจะทำ challenge ขโมยรถชาวบ้านเอาไปขายนะ รถใครเนี่ย โอ้โห สวยแท้ เดี๋ยวลดเสียงเกมก่อน อ่ะประมาณนี้ก็พอละนั่นแหละ เสียงมันดังเกินไปไม่ได้ยินเสียงไมค์ครับต้องปิดซะหน่อย นี่เจอเปิดมาก็เจอแลมโบกินี่แล้วชม นี่ ไม่เป็นไรเอาแล้วมีคนถามว่าเอาขายแลมโบกินี่ทำไมครับ ผมจะทำ challenge Dude Theft Wars ขายรถทั้งเกมนะขโมยรถชาวบ้านจน
OMG, this bad boy can fit two number 9s, a number 9 large, a number 6 with extra dip, a number 7, two number 45s, one with cheese, and a large soda.
หมดเมืองเลย ใช่ครับ กี่ บาทก็ช่างเถอะโอ้โห รถแลมโบ กินี่ทำไมขายได้ 150เนี่ยโดนหลอกแล้วไอสัตว์ มึงหลอกกูทำไมชิบหาย อันนี้ก็คือรถของคาดิฟนะ นั่นแหละผมขายไม่ได้ครับ เพราะว่ามันก็ให้ราคาน้อยดีครับ มันเป็นรถของไอ้นั่นไง รถของร้านค้ารถร้านขายรถไง อ่ะ เราจะมาปล้นรถทั้งเกมเลยแล้วเอาไปขายเว้ยนะครับ อ่ะ รถใครก็ช่างอ่ะ ขโมยแม่งหมดอ่ะ โอ้
OMG, this bad boy can fit some up two number 9s, a number 9 large, a number 6 with extra dip, a number 7, two number 45s, one with cheese, and a large soda.
โอเคครับ คุยเลย เหรอดิอุ้ยจะ อะไรของมันนักหนา มันบ่นอะไรของมันวะ น่ะ มันเป็นเสียงทูน้ำมันนาเอาน้ำมันนาหลอดอะไรของมันเนี่ยเปียมันเสียจากเกม GTA San ไม่ใช่เหรอนะครับผู้ชมค่ะ เราจะทำ challenge ขโมยของนะ มันก็คือปล้นรถนี่แหละ โอเค นี่อันดับแรกนะปล้นรถตำรวจก่อนเลย นี่ ขโมยแม่งหมดเลย เป็นไงล่ะ โอ้โห สุดยอดใช่ไหมล่ะ ขโมยแม่งหมดเมืองเลยอะ เดี๋ยวคลิปต่อไป EP ที่ 3 นะ ผมก็จะไปบู๊ตำรวจแน่เชื่อผมครับ นั่นแหละ รอติดตามดูนะครับ เอามีคนถามว่าเอาพี่ ช่อง MIB and FBS ต้องเล่นเกม Roblox อย่างเดียวไม่ใช่เหรอครับ ผมเล่นเกมเพื่อความหลากหลาย ผมใช่ครับ ต้องเล่นเพื่อความหลากหลายด้วย เพราะว่า ถ้าเราไม่เล่นเพื่อความหลากหลายคนดูก็จะเบื่อเลยครับใช่ผมต้องเล่นเกมแนวอื่นอย่างเช่นเกม Baldi Music หรือเกมแบบ PUBG หรือเกมอื่นๆมากมายนะนั่นแหละผมก็เล่นไง นั่นแหละครับผมก็เล่นเกมอื่นด้วยแล้วผมก็เล่นแบบใน Roblox ที่แบบไม่ได้ล่าสัตว์ประหลาดนะ
OMG, this bad boy can fit some cash in it.
ส่วน มากล่าสัตว์ประหลาดมันจะยอดวิวเยอะกว่านะแต่ คลิปที่ผมเล่นเกมใน Roblox น่าจะน้อยอยู่ผมก็ต้องเล่นเพื่อความหลากหลายนะใช่ครับน่าจะเข้าใจกันนะผู้ชมเพราะว่าผมต้องเล่นเพื่อความหลากหลาย นะจะได้ไม่เบื่อกันไง แล้วก็จะฟังเสียงผม พูดไปมาอะไรอย่างเนี้ยโอเคเนาะน่าจะเข้าใจกันนะ โอเค อันดับแรกนะครับผมจะปล้นนะผมเห็นแลมโบกินแลมโบกติเอ้ยรถไอ้รถแลมโบกติ โอ้ยมันไปซะก่อน ผมขโมยรถใครก็ช่างรถใครจอดทิ้งไว้ขโมยแม่งหมดทุกอย่างเลยเนาะ กูแม่งมันชั่วจริงๆรถแถวนี้ไม่มีว่ะ หยุดไอตัวละครนี้มันมี skill หยุดเวลาละ โอเค กูขอเอารถมึงไปขายหน่อย นี่ครับผมจะขโมยรถจนหมดเมืองดูว่าผมจะขโมยได้กี่คันนะ ไอ้รอบเมื่อกี้ผมเอาแลมโบกินี่ไปแล้ว เดี๋ยวค่อย นับอีกทีนึง
OMG, this bad boy can fit some cash in it.
นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะ โอเค ไอ้นี่มันก็ชักช้าจังวะเฮ้ยทำไมรถสีฟ้ารถคันนี้แม่งราคาแม่งโคตรดีชิบหายราคา157เลยแม่งแพงกว่ารถแลมโบกติรถแลมโบกติแม่ง ราคาแม่งถูกเกินไอ้สัตว์ เกมมันตั้งใจแบบไม่อยากให้เราได้เงินเยอะหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ มาเลย นี่ skill หยุดเวลานี่แหละ skill หยุดเวลานี่มันดีมากๆชมนี่โอเค นี่แหละใช้ skill หยุดเวลาในการปล้นนี่แหละ ผมทำ challenge นะครับผมจะทำ challenge ปล้นรถในเกม Dude Theft Wars นะโอ้โหเกมแม่งโคตรตำนานชิบหายเกมนี้ผมก็เล่นอยู่นะไอ้ครั้งหนึ่งอ่ะใช่ครับบูตำรวจไงแล้วผมก็ไม่ได้เล่นอีกเลยแล้วผมมาเล่นอีกทีนึงครับ ผมเล่นเกมอื่นเพื่อความหลากหลายครับเกมที่ผมเหลือในค้างออกมาเล่นหน่อยครับถึง
OMG, this bad boy can fit some
แม้ว่า เกมที่ผมจะโหลดมาเล่นใช่ไหมผมไม่เล่น
two number 9s, a number 9 large, a number 6 with extra dip, a number 7, two number 45s, one with cheese, and a large soda.
สักครั้งเลยครับเกมอื่น อ่ะ เกมที่ผมโหลดมา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ผมจะเล่นไปทำเพื่ออะไรไม่ใช่ดิ ผมจะโหลด เกมนี้มาทำ เพื่ออะไรใช่ผมก็เล่นโหลดมาก็ไม่ได้เล่นอะไรหรอกครับ แล้วท่านผู้ชมผมก็มีคนถามว่าเอาพี่เล่น Minecraft ด้วยเหรอวะก็ใช่แหละครับ Minecraft นะมันเป็น Minecraft เหรอพี่อันนี้ก็ มันเป็น Minecraft ที่ผมซื้อมานั่นเองนะนั่นแหละครับMinecraft ที่ซื้อมาแต่ผมก็ เสียดายตังค์ผมว่าผมก็ต้องเก็บเงินไปผมก็ต้องเก็บเงินอย่างเหน็ดเหนื่อยก่อนจะได้เกม Minecraft มาเล่นเนี่ยมันเหนื่อยมากนะใช่เหนื่อยเกินก่อนจะเก็บตังค์ได้ซื้อเกม Minecraft ก็เหนื่อยแล้ว เก็บตังค์ไปโรงเรียนนี่แหละเหนื่อยขนาดไหนนะชม โอเคเนาะมีคนถามว่าเอาพี่กลับมากรุงเทพแล้วเหรอครับผมกลับมาแล้วนะครับใช่ครับผมกลับมาแล้ว เดี๋ยวค่อยอัปเดตอีกทีนะผมก็กลับมาเรียบร้อยแล้วกรุงเทพเนี่ย หลังที่ไปเยี่ยมงานศพลุงทุนผมนะเอาพี่ลุงชื่อลุงทุนเหรอครับก็ใช่ครับลุงทุนเขาเสียไปแล้วครับก็นั่นแหละคุณก็น่าจะเห็นคลิปผมนะที่ไว้อะไรให้ลุงนั่นเองนะครับนั่นแหละ น่าจะเข้าใจกัน โอเคนะ นั่นแหละผมกลับมาแล้วแต่พ่อกับแม่ผมยังอยู่บ้านนอกอยู่เลย ขนาดญาติผมพาผมกลับบ้านแล้วเนี่ยใช่พ่อแม่ผมยังไม่มาเลยแสดงว่าผมก็ไม่สามารถไปโรงเรียน ได้นะ
OMG, this bad boy can fit some two number 9s, a number 9 large, a number 6 with extra dip, a number 7, two number 45s, one with cheese, and a large soda.
ผมไปโรงเรียนไม่ได้ ก็เพราะว่า ไม่มีพ่อแม่นี่แหละเพราะพ่อแม่ผมไปอยู่บ้าน นอกหมดแล้ว แต่ว่าไม่รู้เขาจะกลับตอนไหน นะใช่ โอ้โหมันลำบากมากผมใช้สูตรนี่เลย สูตรที่ชื่อว่า Taxi Hey Taxi นะ เอ๊ะอะไรของมันวะเนี่ย Hey Taxi ใครเป็นคนตั้งชื่อสูตรวะเนี่ยกูถามจริงผู้สร้างเกม อยากรู้อ่ะ ไอ้รถคันนี้มันราคาน้อยนะผมไม่เอาไปขายหรอกมันน้อยเกิน แลบูกินี่แม่งราคาน้อยชิบหาย น้อยเกินนะผู้ชม เกมแม่งสุดกาวเลยที่ผมเคยเล่นมานะไอ้เกมนี้แม่งโคตรกาวอ่ะ โคตรกาวมากท่านผู้ชมเกมนี้แม่งกาวเกินเกมในตำนานอ่ะเกมคล้ายๆเหมือน GTA V ท่านผู้ชมแต่เป็น GTA V เวอร์ชันจีนแดงนะ จริงเหรอครับพี่ใช่ครับมันเป็น GTA V เวอร์ชันจีนแดงครับ ก็ดูกับคุณก็สามารถไปดูคลิปผมบู๊ตำรวจได้ครับ คุณจะได้รู้ว่าไอ้เกมนี้แม่งกาวขนาดไหนถ้าใครไม่เชื่อคุณก็โหลดมาเล่นดูนะรับรองว่ากาวสุดๆแล้วครับเกมนี้แม่งโคตรกาวอ่ะ ใช่โคตรกาวมากครับ กาวสุดๆแล้วอ่ะ มีคนถามว่าเอาพี่ทำไมเงินพี่เหลือแค่นี้ครับผมไปซื้ออาวุธปืนไงมันก็หมดเร็วไงผมต้องมานั่งฟาร์มครับ เกมนี้ผมก็เล่นครั้งหนึ่งนะแต่ผมก็ไม่เล่นอีกเลยนะผมก็มาเล่นอีกทีนึง ใช่ครับไป แค่เอา ไอ้ผู้สร้างเกมทำไมมัน โอ้โห เอ้ย จะได้อีเวนเอ้ย
OMG, this bad boy can fit so much Uganda knuckles in it.
โอเค ครับ ไอ้คนขับมันคือผมคือมันไม่มีอเมชั่นในการปล้นรถเลยครับคือมันไม่เหมือน GTA V นะ GTA V เราสามารถปล้นรถแบบมีอเมชั่นแบบต่อย NPC ลงจากรถได้แต่ถ้าเป็นเกมนี้นะนั่งปุ๊บเมื่อไหร่เดี๋ยวท่านผู้ชมก็รู้เดี๋ยวจับตาจับตูดให้ดีนะ เดี๋ยวจับตาจับตูดให้ดูว่ามันเป็นยังไงใช่ครับ ท่านผู้ชมน่าจะเห็นกันนะใช่ รอจับตาจับตูดให้ดีนะเขาบอกเลย เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะ <laughs> แม่งเกมไม่โคตรกาวเลยผมบอกตรงๆเลย โคตรกาวสุดๆอ่ะเนี่ยรถสีฟ้านี่รถนี้ได้ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะ แล้วคือมันกูขึ้นรถมันใช่ไหมแล้วจู่ๆมันมี NPC ที่ใส่ชุดลายทหารมันนั่งมาอยู่ในรถเราเฉยเลยที่จริงแล้วมันกะจะลงรถจากเราแล้วนะแล้วถ้าเราลงจากรถนะ แม่งเสือกขับต่อท่านผู้ชมเกมไม่โคตรกาวแล้วท่านผู้ชมดูดิ อะไรของมันวะ NPC ผู้สร้างเกมมันน่าจะยังไม่พัฒนาพอก็ต้องรอในอนาคตว่ามันจะมีแอนิเมชันปล้นรถหรือเปล่าต้องรอติดตามดูต่อไปนะ เกมไม่โคตรกาวผมไม่กาวเกิน
OMG, this bad boy can fit so much Uganda knuckles in it.
เกมเนี้ย ไม่โคตรกาวอะ ถึงแม้มันเกมมันจะดีแต่ไม่โคตรกาวคุณผู้ชมใช่กาวเกินอะไอเกมเนี้ยแม่งโคตรกาวชิบหาย <laughs> เหี้ยกูหาไม่หาย เดี๋ยวท่านชมก็เดี๋ยวผมจะไปยิงตำรวจให้ดูนะ ถ้าชมไม่เชื่อนะเดี๋ยวผมจะยิงไอ NPC ก่อนนะดูความกาวของเกมนี้กันนะเหี้ยเกมนี้ไม่โคตรกาวอ่ะเหี้ยโคตรกาวอ่ะ มันกาวขนาดไหนอ่ะใช่ครับ อุ้ย ขอหน่อยนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมขโมยแล้วปกติไปขายก่อน ผู้สร้างเกมมันปรับใหม่หรือเปล่า น่าจะแพงกว่าเลบูกินี่น่าดูนะ ใช่
OMG, this bad boy can fit so much spaghetti in it.
เลบูติมันก็แพงนะราคามันแปลกๆเนาะใช่โอเค เดี๋ยวผมจะยิง NPC ให้ดูนะว่าความกาวของเกมนี้มันเป็นไงโอ้โหผมโชคดีมากเจอเลบูกติหลายคันเลยตรงนู้นน่ะใช่ครับ โอเคเดี๋ยวดูความกาวนะเกมนี้โคตรกาวชิบหาย <laughs> อย่างฮา เดี๋ยวชมดูนะ เดี๋ยวต้องหา NPC ที่มันหาเรื่องเราก่อนเว้ย จะหนีไปไหน ตายชิบหาย <laughs> มาเลยเดี๋ยวดูความกาวของเกมนี้นะ เดี๋ยวดูนะ จับตาจับตูดให้ดี ตำรวจไม่มาเนาะมันเมากาวเปล่าวะ เนี่ยเขาชมนี่มาโอ้โห เดินอะไรของมันเนี่ยไอ้นี่แหละไอ้ฉากนี่แหละครับแม่งโคตรกาวสุดแล้วครับเกมนี้แม่งโคตรกาว โอ้โหฉากแบบนี้แม่งโคตรกาวอ่ะเกมนี้ เหี้ย โอ้โห เกมคุณภาพท่านผู้ชมเกมแม่งคุณภาพชิบหาย <laughs> คุณภาพท่านผู้ชม เดี๋ยวผมต้องไปหายิง NPC เรียกตำรวจมาก่อนเดี๋ยวดูความกาวอีกรอบนะ ความกาวของเกมนี้กูอยากหาไม่หายไอ้สัตว์ <laughs> มาดิ ยิงล่อตำรวจมาหน่อย มาดิอะไรของมึง ตายชิบหาย มาเลยเดี๋ยวชมดูจับตาจับตูดที่ดีนะแม่งกาวมากไอ้เกมเนี้ยผมชอบเล่นชิบหาย <laughs> อยากหาเดี๋ยวดูนะ เวลาเราไปอยู่ข้างในใช่ไหมเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะ ดูไว้ให้ดีนะ ดูนะ
โอมานันตปัจชยเยอปฏิเท
โอ้ยเหี้ยตำรวจแม่งที่โอ้ไม่อยากจะพูดนะสม แม่งกูอยู่ข้างในแต่ตำรวจแม่ง ผมบอกเลยตำรวจมันเป็นญาติไอ้คนล่องหนปะเนี่ย ตำรวจเป็นผีหรือเป็นคนมะเนี่ยกูถามจริง เป็นคนหรือเป็นผีวะไอ้ตำรวจเนี่ย โอ้โหผมอย่างฮาเนาะใช่แล้วอย่างฮาชิบหาย ผมฮาไม่หายเลยเกมเนี้ย กูฮาจุดตรงนั้นมากสุดแล้วไอ้ตำรวจวิ่งผ่านบ้านเฉยเหี้ยอย่างฮา โอ้โหอย่างฮาเนาะ มาดิควายตำรวจโอ้โหเกมไม่โคตรกาวตรงดูดิ เหี้ยดู โอ้โห เกมคุณภาพ สุดๆเลยเหี้ยคุณภาพชิบหาย กูให้เกมนี้ไปเลยประมาณ 1,000 ล้านเต็ม10ให้เยอะขนาดนี้ กูพูดเลยโคตรกาวอ่ะไม่ตลกดีเกมเนี้ย กูชอบเล่นอ่ะเกมมันตลกท่านผู้ชม โคตรตลกเลยเกมเนี้ยใช่ครับ เอ้า รถมันทำไมมันแปลกๆวะ ทำไมผมขับมันไม่ได้วะหรือเกมมันแปลกหรือเปล่า เอ้า ทำไมรถ ABC มันวิ่งผ่านเฉยเลยทำไมกูขับมันแปลกๆวะ ไม่เป็นไรท่านผู้ชม ถ้านั้น โอเคเนาะ ไปเดี๋ยวขโมยรถคันนี้ก่อน นี่รถสว่ารถใครไม่รู้จอดทิ้งไว้ตรงนี้ ชิบหาย เฮ้ยทุกชมเกมมันเหมือนมันบั๊กนะผู้ชมเลย เหมือนผมไม่สามารถขับรถได้นี่หว่าเดี๋ยวย้ายตัวละครก่อนนี้ เกมมันแปลกๆแล้วชมดูดิไม่เหมือนผมขับรถไม่ได้เฉยผมต้องรีใหม่หรือเปล่าเนี่ยชิบหายเดี๋ยวย้ายตัวละครก่อนดิมันจะหายหรือเปล่า เซฟแม่งก่อนเลย มาเดี๋ยวลองขับรถอีกคนหนึ่งดิ โอ้โหท่านชมดู หรือผมต้องแก้หรือเปล่าโอ้โหท่านชมเกมแม่งบั๊กท่านชมคุณภาพเกมคุณภาพผู้สร้างเกมอย่าลืมไปแก้บั๊กด้วยชิบหาย ไอสัตว์เอ้ยรถแม่งเป็นบ้าอะไรไม่รู้ท่านผู้ชม เกมคุณภาพท่านผู้ชมไปฝากผู้สร้างเกมแก้ด้วยเกมเนี้ยใช่ครับ โอ้โหคุณภาพเกมชิบหายแล้วไง โอเคครับ
OMG, this bad boy can fit so much.
เอารถไปขายเลยครับ
2 number 9s, a number 9 large, a number 6 with extra dip, a number 7, 2 number 45s, 1 with cheese, and a large soda.
มันบ่นของมันวะเนี่ยไอเจ้าของขายรถเนี่ย มึงบ่นอะไรของ มึง อะไรวะ จู่ๆก็บ่นอะไรของมึง ป่ะ ผมก็ปล้นได้แค่นี้แหละครับนั่นแหละครับแล้วผมก็จะมา ปิดส่งท้ายแล้วไปถล่มเมืองนะใช่ คนอย่างตัว ก็ต้องนี่เลย <laughs> เป็นไงล่ะ ใช่ครับ ไอพลังตัวละครนี้มันมีแค่ slow motion นะใช่ ปะ เกมแม่งสุดกาวที่ผมเคยเล่นมานะ โคตรกาวเลยอะ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมนี้อีกผมก็อยากจะเล่นนะใช่ ปะ ชิบหายนี่มาเลยตำรวจ มาดิโถเจ้าก็มีน้ำยาแค่นี้เฮ้ยนะ <laughs> เดี๋ยวมึงจะได้เจอหมอปลาแน่ตำรวจโถหมอปลาเกี่ยวอะไรวะ ไอ้ป้ากูไม่ได้กดมือมันลั่นอีกแล้วกูไอ้ป้าเอ้ย อะไรของมันเนี่ย เอาใครปาระเบิดวะ เอาไม่ใช่ดิรถระเบิดเฉยมาดิตำรวจเกมแม่งสุดกาวที่ผมเล่นมา ไประเบิดรถแม่งเลย ล่อตำรวจมาเลยเดี๋ยวผมจะ เล่นให้ดูนะเป็นเล่นแบบนี้เลยนี่เป็นไง ชิบหาย โอ้โหกูไม่เปิดยิงตัวเองเอง อย่างพา มาดีตำรวจ ครับผม เอาลุกดิครับพี่รอหาอะไรล่ะ นี่เจอมินิกันหน่อยไหม รอตำรวจมา โอเคเนาะ ผมก็อยากจะเล่นต่อนะเกมเนี้ย โคตรกาวชิบหายเกมเนี้ย มาดิมาดิตำรวจโอ้โห มา เฮียตำรวจโดนรถชนกูอยากหา <laughs> เฮียหาชิบหายมาดิอะไรอะไรของมึงอะไรไอ้ชายอะไรของมึงโอ้ดาดาดาป่าชัยเยดาปาติเทโอ้ไม่ใช่ดิไม่มันไม่ใช่แล้วตำรวจผีหรือมันตำรวจไม่ใช่ผีมึงบ้าเปล่าไอ้ชาย <laughs> มันจะไปหายมันเป็นคนเว้ย ก็มันเป็นผีไงล่ะ ตายชิบหาย รอตำรวจโดนรถชนนี่ ไอ้เหี้ย เอ้ารถมันมาจากไหนวะโอ้โห ตำรวจแม่งก็โง่เกินชิบหายอะไรยิงอะไรของมึง ยิงหาแป้งดิ อะไรอะไรล่ะ แอดชาร์ดไปดี ชิบหาย อะไร อะไรของมึง ตายตายชิบหาย เป่าหัวไปดิ โหเจ้ามีน้ำยาแค่นี้แหละเฮ้ยนะ อะไรอะไร ตาย ผมล่อตำรวจมาเลยนะ อะไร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 ของมึง โอ้โห ไอสัตว์โดนรถชนตำรวจมันก็ลงมาจากรถดิมึงจะชนกูหาแป๊บดิอีป้าไอ้ชาย โอ้ยเอาโห โดนชนต้นไม้แล้วกูไม่เป็นไรเนี่ยนะนี่มันชายที่แข็งแกร่งที่สุดไซตามะยังต้องอายใช่ไหมเนี่ย มาเลย ไอ้รถตำรวจเนี่ยผมรำคาญชิบหาย มาดิ โอ้โหผมตายแล้วครับโดน RPG ตัวเองตายเลยไอ้ชิบหาย ไอ้สัตว์โดน RPG ตายเลยครับ โอเคเนาะส่วนคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วครับผมมาเล่นแค่นี้แหละครับถ้าใครอยากผมเล่นต่อก็สามารถคอมเมนต์ได้นะโอเคเนาะส่วนนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
โอมานันตปัจชเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเท อปัตติโทอปฏิ